เนื้อดีที่ราคาไม่แพงก็มี
อ๋อ
เนื้อเนื้อแพงก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีเสมอไป
เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ DeedaPachim นะคะ วันนี้ค่ะก็จะพามาทานอาหารที่ร้าน Todd Meat D นะคะ ซึ่งร้านนี้รูปแบบของเขาก็แปลกแหวกแนวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรสชาติเขาว่าอร่อยมากค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็จะเน้นไปที่เรื่องของเนื้อนะคะ เป็นสเต็ก แล้วก็มีพวกหมู แล้วก็เนื้อแกะ แล้วก็มีอาหารอื่นๆ อย่างเช่นสปาเกตตี้ หอยลายอบชีสนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะว่า ในร้านจะตกแต่งยังไงและรสชาติอาหารหน้าตาอาหารจะเป็นอย่างไรค่ะ ไปเลยค่ะ สำหรับบรรยากาศภายในร้านนี้นะคะ เขาก็จะเปิดให้บริการอยู่บนคอนโดของเมืองทองค่ะ ชั้น สิบห้า ซึ่งเขาจะนำห้องรับแขกในคอนโดนะคะ เนรมิตให้กลายเป็นห้องอาหารแสนจะพิเศษและเป็นส่วนตัวสุดๆเลยค่ะ สำหรับเมนูที่สั่งมาวันนี้ก็จะมีหอยลายอบชีส สปาเกตตี้เบคอนพริกแห้ง ครัวซอง และ signature ก็คือชุดเนื้อออสเตรเลียค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเนื้อสองชิ้น สลัดผัก ซุปข้าวโพด ผลไม้และไอศครีมค่ะ
อันนี้นะครับเนื้อชิ้นใหญ่ๆนี่เลยนะครับก็คือสันนอกไทยนะครับอันนี้สันนอกจากออสเลยนะครับแล้วก็เนื้อริบอายนะครับผมกับเซอร์รอยนะครับ ชิ้นใหญ่ๆกันไปเลยนะครับเทียบกับคนเลยครับ
ที่ที่มาทำโต๊ะเดียวเนี่ยก็มีคนถามทำเฉพาะเท่าที่ทำเป็นเมนูไม่ได้มีมากมาย ทำเฉพาะที่เราคิดว่ามั่นใจว่าอร่อย
สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการที่เราตั้งใจนะคะที่จะทำเอ่อด้วยจากประสบการณ์ของเราเราเคยเจอเนื้อที่แพงเนาะสำหรับสำหรับสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็เลยอยากที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้ทานแล้วก็เข้าถึงเนื้อที่ดีในราคาที่เข้าถึงได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็ด้วยความตั้งใจทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดอะค่ะ
สุดยอดครับผมอันนี้มันก็คือการเอาใจใส่นั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าอาหารที่ผ่านการเอาใจใส่แบบนี้ก็ย่อมจะต้องอร่อยแน่นอนนะครับวันนี้ผมชิมแล้วอร่อยจริงๆครับผม
ค่ะหลังจากที่เราได้ลิ้มลองรสชาติของอาหารแล้วนะคะต้องขอบอกว่าที่นี่คือสวรรค์ของคนรักเนื้อจริงๆเลยค่ะด้วยคุณภาพของเนื้อนะคะกับราคาที่คุ้มค่าแบบสุดยอดจริงๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองทานอย่างเรานะคะก็สามารถติดต่อคอนแทคได้ตามใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ DeedaPachim ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
DeedaPachim